กลับมาพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับในเจาะประเด็นนะครับช่วงนี้ไปพูดคุยกับพระอาจารย์กันต่อนะครับไปขอความรู้วันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชานะครับมีกิจกรรมอะไรกันบ้างนะครับไปพูดคุยกับท่านพระอาจารย์ต่อนะครับพระอาจารย์ครับวันเข้าพรรษาเนี่ยนอกจากจะมีกิจกรรมทางพระสงฆ์นะครับแล้วญาติโยมต่างๆเนี่ยจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับใน เข้าพรรษา
ญาติโยมนั้นก็ จะได้ถือโอกาสพิเศษนี้นะ
ครับ
ได้ทำบุญให้ทานก็คือว่ามี2กิจกรรม
ครับ
หลักๆสิ่งแรกก็คือการถวายเทียนพรรษานะเพื่อให้พระนั้นได้นำเอาไป ใช้ในการที่จะ ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัย
ครับ
นะใช้ไปจุดถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ใช้ในการทำวัดเช้าทำวัดเย็นสวดมนต์นั่นเอง
ครับ
นะ
อันนี้คือสมัยก่อนเนี่ยก็ยังไม่มีหลอดไฟถูกไหมครับ
ใช่ไม่มีไฟฟ้า
ก็เลยเป็นการถวายเทียน พรรษา
เจริญพร
แทน
เพราะว่าในสมัยโบราณนั้น
ครับ
ไม่มีกระแสไฟฟ้าเช่นทุกวันนี้เพราะฉะนั้นแม้กระทั่งยุคปัจจุบันนะที่เราทำอยู่ต่างจังหวัดนะบางท้องที่ก็ยังไฟฟ้าก็ยังไม่ถึงก็จำเป็นต้องใช้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นจึงมีการทำการหล่อเทียนพรรษาขึ้นนะ
อืม ครับ ครับ อืม
โดยเฉพาะในประเทศของเราเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่ยุคโบราณตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยเป็นต้นมา มาจนถึงกระทั่งรัตนโกสินทร์ก็มีการรักษาประเพณีนี้นะก็กลายเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยมาจนถึงทุกวันนี้
ครับ อืมเพราะปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าเทศกาลเข้าพรรษาก็จะมีการหล่อเทียน
ใช่
มีการแกะสลักเพื่อความสวยงามแล้วก็ประกวดกันด้วย
เจริญพร อันนั้นเป็นการที่ว่าประยุกต์ขึ้นมาเมื่อ60 ปีก่อนนี่เอง
ครับ
ที่โดยเฉพาะที่เราจะเห็นในข่าวก็ที่อุบลราชธานีนะจะมีการจัด
อืม
แกะสลักหล่อเทียนเป็นรูป
ครับ
ต่างๆอันนั้นก็ถือว่าเป็นการประยุกต์หรือว่าเป็นการใช้แนวคิด แกะเป็นรูปพระพุทธเจ้าบ้างหรือว่ารูปอะไรต่างๆอย่างนี้มีมายุคหลังนะแต่ความหมายแท้จริงที่ดั้งเดิมก็คือว่าต้องการจะให้ใช้พระได้ใช้แสงสว่างของเทียนเนี่ยในการใช้ดูตำรับตำราศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยนั่นเอง
ครับ ครับ ครับนี่ก็คือเป็นที่มาของการถวายเทียนพรรษา อีกสิ่งหนึ่งก็คือการถวายผ้าอาบน้ำฝนครับ
ผ้าอาบน้ำฝนนั้น แรกเริ่มเดิมทีเลยทีเดียวก็ เป็นมูลเหตุมาจากนางวิสาขานะ
ครับ
ตอนนั้นเข้าฤดูฝนเนี่ย ก็นางวิสาขาเนี่ย ใช้ให้คนใช้ไปที่วัดนะพอไปถึงที่วัดเนี่ย ไม่มี เห็นว่าพระ กำลังสรงน้ำอยู่ในแม่น้ำนะพระพุทธเจ้าอนุญาตให้พระสรงน้ำในช่วงนั้นนะเพราะว่าเกิดฝนตกเป็นห่าใหญ่ หลังจากนั้นคนใช้มาเห็นก็เอ๊ะสังเกตดูว่าในวัดเนี่ยไม่มีพระอยู่เลยนะ
อ๋อ
เห็นแต่ชีเปลือยนะแก้ผ้าเล่นน้ำกันอยู่
ครับ อืม
ก็กลับไปแจ้งให้เจ้านายก็คือนางวิสาขา นางวิสาขาก็ทราบว่า คงไม่ใช่ชีเปลือยที่ไหนก็คือพระลงไป สรงน้ำกันนะหลังจากนั้นก็ทราบนะก็คือเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดก็กลับมาก็เลยทูลขออนุญาตกับพระพุทธเจ้าว่าขอถวายผ้าอาบน้ำฝนเรียกว่าผ้าวัสสิกะสาดกนะก็คือผ้าอาบน้ำฝน
อ๋อ ครับ ครับ
นั่นก็เป็นมูลเหตุ
อ๋อ
เริ่มต้น
ก็คือที่มาของการถวายผ้าอาบน้ำฝนซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนก็ถือปฏิบัติ
ใช่ ถือโอกาสวันเข้าพรรษาก็ถวาย
กันมา ครับอานิสงส์ของการทำบุญหล่อเทียนถวายเทียนพรรษาก็ดีการถวายผ้าอาบน้ำฝนก็ดีพระอาจารย์ครับ
อานิสงส์ที่จะได้นั้นนะ โบราณอาจารย์หรือว่าในพระคัมภีร์ท่านก็กล่าวไว้มากมายหลายประการนะโดยเฉพาะในคัมภีร์อรรถกถาเนี่ยท่านเล่าว่ามีพระสาวกก็คือท่านพระอนุรุทธะ สามารถมีทิพจักขุญาณ
ครับ
ด้วยว่าในอดีตชาติเคยถวายเทียนนะนี่ก็เป็นอานิสงส์แล้วก็ท่านผู้รู้ก็บอกว่าการถวายเทียนพรรษานั้นจะทำให้บุคคลนั้นเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะแล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองในกิจการหน้าที่การงานในชีวิตนะอันนี้ก็เป็นอานิสงส์นะหลังจากนั้นก็จะได้รับอานิสงส์ก็คือว่าหลังจากที่ละโลกนี้ไปก็จะมีความสุขไป
อื ม
แล้วก็ไปสู่สุคตินะแล้วถ้าปัญญาบารมีแก่กล้าก็จะทำให้ได้ดวงตาเห็นธรรมได้บรรลุมรรคบรรลุผลตามหลักทางพระพุทธศาสนานั่นเอง
ครับ อืม ครับนี่ก็คืออานิสงส์
ที่จะได้รับ
เบื้องต้นที่พุทธศาสนิกชนจะได้รับในการทำบุญถวายเทียนพรรษาแล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนนะครับอีกสิ่งหนึ่งครับพระอาจารย์ครับในเรื่องของการงดเหล้าเข้าพรรษาเนี่ยได้บุญจริงไหมครับ
ถามว่างดเหล้าเข้าพรรษาได้บุญจริงหรือเปล่า อันนี้พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสไว้เรื่องของโทษอบายมุขเพราะว่า
ครับ
สิ่งเสพติดหรือว่าสุราของมึนเมาเนี่ยก็จัดว่าเป็นอบายมุข
ครับ
อบายมุขก็คือหนทางเสื่อมนั่นเองนะเราจะเห็นว่าได้บาปหรือบุญจริงหรือไม่เมื่อเช้าถ้าโยมพิธีกรดูที่หน้าหนังสือพิมพ์ฉบับต่างๆก็พาดหัวข่าวเรื่องมี
ครับอืม
ตำรวจท่านหนึ่งยิงกัน
ยิง
เหตุก็มาจากการวิวาทเรื่องของ
การดื่มสุรา
สุรานั่นเองนี่แหละเป็นผลที่เราเห็นในปัจจุบันได้ชัดเพราะฉะนั้นถ้าใครงดเหล้าเข้าพรรษาถือโอกาสเอาวันพิเศษเช่นนี้มาทำการฝึกหัดขัดเกลาตนเองก็จะถือว่าเป็นบุญกับตนเองนะได้บุญแน่นอน
ครับ อืม ครับ ครับได้บุญแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นการ งดเว้นสิ่งที่ไม่ดีด้วยนะครับในปัจจุบันพระอาจารย์ครับอยากจะให้พระอาจารย์ได้ พูดในเรื่องของการเตือนสติเยาวชนในช่วงของการที่จะเข้าพรรษาถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะลดละเลิกสิ่งที่ไม่ดีโดยเฉพาะเยาวชนที่ตอนนี้ก็มีการออกมารณรงค์มากมายเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันหรือว่าสิ่งอื่นๆด้วยครับ
ก็ถือว่า ก็ควรจะเอาวันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นวันที่เยาวชนทั้งหลายได้อธิษฐานจิตอธิษฐานใจในการงดเว้นนะสิ่งต่างๆถือว่าเป็นการงดเว้น ในสิ่งที่ไม่ดีตามหลักพุทธศาสนาคือละอายชั่วกลัวบาปนะงดทำในสิ่งที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยเยาวชนก็ควรจะลดละเลิกในสิ่งต่างๆนะเข้าพรรษาไปกับพระด้วยการลดเลิกสิ่งมึนเมาหรือว่าสิ่งเสพติดอะไรต่างๆก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตัวเอง
ครับ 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 ครับนี่คือเรื่องราววันนี้นะครับที่มาพูดคุยกันเวลาหมดเวลาแล้วพระอาจารย์ครับก็ได้รับความรู้นะครับเรื่องของที่มาที่ไปของวันเข้าพรรษาแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ อยากจะเน้นย้ำก็คือเยาวชนนะครับอย่างที่พระอาจารย์บอกไปนะครับให้มาปฏิบัติธรรมหรือว่าทำสิ่งดีๆในช่วงเข้าพรรษานี้ก็ได้อาจจะไม่ต้องทำทั้งหมดก็ได้นะครับวันนี้ขอบพระคุณกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ครับนมัสการครับ
ขอเจริญพร
คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่เรามาพูดคุยกันวันนี้นะครับเรื่องราวของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับวันเข้าพรรษาแล้วก็อาสาฬหบูชานะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากกันไปแล้วก็อย่างที่ท่านพระอาจารย์ได้บอกไปนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาของเข้าพรรษาบางคนอาจจะปฏิบัตินะครับบางท่านอาจจะไม่ปฏิบัติแต่อย่างไรก็ตามนะครับปฏิบัติอาจจะไม่ทั้งหมดก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยให้เราได้ทำความดีนะครับแล้วก็ละเว้นสิ่งที่ไม่ดีในช่วงนี้ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็จะได้อานิสงส์อย่างที่ท่านพระอาจารย์ได้บอกไปหมดเวลาแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทาง MetroTV โทรทัศน์มหานคร PSI 221 แห่งนี้ในช่วงนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ